สวัสดีครับ ผมโป๊ปครับ เอ่อช่วงนี้ก็แบบ แฟนลิเวอร์พูลก็จะอย่างเงี้ยนะครับ ใต้ตาค้ำเป็นหมีแพนด้าเลยนะครับ ตอนนี้ โทรมสุดๆนะครับ ก็อยากจะพูดถึง ลิฟอร์มของลิเวอร์พูลในช่วงนี้ ซึ่งมันแบบว่ามัน มันสะดุดแบบว่า สามนัดมีสองแต้มนะครับ ผมผมก็ รู้สึกว่า ตอนแรกก็ไม่รู้สึกว่ามันจะหนักขนาดนี้นะครับ เพราะรู้สึกว่า <coughs> ตัวผู้เล่นเนี่ยก็ยังแบบว่ารู้สึกว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับ แต่พอดูๆมาแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า เหมือนจะไม่ไหว อันนี้ก็มามาพูดตรงประเด็นเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าวิ วิกฤตของลิเวอร์พูลในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าการปรับเปลี่ยนนะครับของตัวผู้เล่นที่มันมันในแดนกลางและแดนหลังเนี่ยที่แต่ละนัดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ
Super หกสิบ ครับ
ไม่เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนเลยทำให้แดนกลางและแดนหลังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแท็กติก แท็กติกแล้วความแน่นอนเนี่ยมันลดน้อยลงเยอะมากเลยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำ เจอร์เก้นคล็อปซึ่งผมก็ไม่บังอาจนะครับผมก็ยังเชื่อมั่นในตัวเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็เชื่อมั่นในทีมลิเวอร์พูลนะครับ แต่ก็ขอวิเคราะห์ในความรู้สึกของแฟนคนหนึ่งแล้วกัน รู้สึกว่า ลิเวอร์พูลในช่วงนี้ควรจะลดกองหน้าลงมานะครับ แล้วก็เสริมแดนกลางให้แน่นกว่านี้นะครับ เพราะรู้สึกว่าในแดนกลางเนี่ยมันแบบว่า ในแดนกลางเนี่ยรู้สึกว่าจะแบบไม่สามารถจะขึงผู้ไม่ไม่ไม่สามารถจะขึงเกมในแดนในแดนหน้าของ ของฝ่ายตรงข้ามได้นะเพราะว่าจะถ้าจะเสียบอลเนี่ยจะโดนสวนทันทีเลยนะครับ แดนกลางแดนกลางกับแดนหลังเนี่ยไม่สามารถที่จะประสานหรือว่าไม่สามารถที่จะแพ็กเกมได้เลยนะครับ เพราะว่ามีความ หลวมนะครับ มีความหลวมแล้วก็มีความเข้าขากันที่น้อยลงนะครับ เพราะว่าแต่ละนัดเนี่ยสลับตัวกันตลอด สลับตัวไปมาสลับตัวไปมา เพราะว่าเจ็บสลับกันเจ็บเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามันมันก็มีความน่าเป็นห่วงอยู่นะถ้าถ้าจะให้แนะนำแบบบ้านๆนะครับบ้านๆก็คือคิดว่าน่าจะลดกองหน้าลงมานะครับลดผู้เล่นแล้วมาเสริมในในแดนแดนกลางให้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมว่า
วางจากวงเล็บ สามอย่าง
ความแน่นอนในเกมก็จะมีมากกว่านี้นะครับ มันจะต้องมันมันจะไม่มันจะไม่ไม่ต้องเร่งเกมมากเกินไป ไม่ใช่ว่าแบบว่าพอได้บอลมาปุ๊บก็รีบโยนให้ซาร่าแล้วก็รีบ ซาร่าก็รีบบึ่งขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็เติมเกมด้านข้างอย่างเดียวตรงกลางนี่หลวมมากพูดง่ายๆนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แค่สวนมาตรงกลาง แค่นั้นเองครองบอลตรงกลางดีกว่านะครับ
เพิ่งฝึกได้ปีเดียวเอง
ไม่ใช่ว่าตัวผู้เล่นแย่กว่าหรือว่าอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมว่ามันเป็นที่ว่า แต่ละทีมเนี่ยบางทีเขาเหมือนว่าเขาก็เจ็บเขาก็มีอะไรเหมือนกันแต่เหมือนว่า
หมอหนักสามเดือนนี่หมอหนัก ท้องเดือนเลยค่ะ
ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นอะไรที่ ทีมอื่นผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมสังเกตว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแดนกลางกับแดนหลังเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยช่วงหลังมันเนี่ยไม่ไม่ตัวไม่ซ้ำเลยพูดง่ายๆนะครับ จะมีตัวหลักๆยืนอยู่แล้วก็สลับตัวนู้นตัวนี้ลงมาคู่อะไรเงี้ยมันทำให้ความเข้าขาแล้วแท็กติกต่างๆนานามันมันไม่เป็นธรรมชาติพูดง่ายๆนะครับ มันจะเป็นแท็กติกที่เอามาแก้เกมเฉพาะ แต่ละเกมแต่ละเกมซึ่งแต่ละเกมในช่วงนี้เล่นติดกันมากเลยนะครับ
ได้ รางวัล
ก็คือผมก็
ในความจัก
ก็แล้วแต่นะครับนานาทัศนะนะในความคิดเห็นของผมก็รู้สึกว่าแดนกลางของลิเวอร์พูลตอนนี้คือหลวมมากนะครับพูดง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเสียบอลในแดนหน้าปุ๊บก็จะโดนสวนกลับมาถึงแดนหลังทันทีไม่สามารถจะแพ็กเกมในตรงกลางได้เลยนะครับ เพราะผมคิดว่าถ้าเป็นผมผมก็คงจะลดลดผู้เล่นในแดนหน้าลงมาในสถานการณ์อย่างนี้นะครับในสถานการณ์อย่างนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเล่นหน้าหนึ่งตัวหรือหน้าสองตัวเนี่ยมันมัน คุณภาพของกองหน้าที่มีอยู่เนี่ยมันมันสามารถทำประตูได้นะครับพูดง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องมีระบบที่มันนั่นแค่นั้นเองผมว่าในระบบที่ตอนนี้กองกลางกับกองหลังเนี่ยนะครับมันยัง ยังยังไม่มี ยังไม่มีตัวหลักที่ชัดเจนที่จะลงติดติดกันได้ สามสี่ นัดเนี่ยนะครับ ควรจะเสริมในแดนกลางมากขึ้นนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแดนหลังผมว่าเล่นพอใช้ได้นะครับแล้วก็บวกกับมีอลิสันเบเกอร์อยู่ด้วยเนี่ยมันก็ดูมีความแบบ เสียนัดนัดละประตูนัดละประตูอย่างเงี้ยมันไม่ได้แย่พูดจริงๆนะครับ แต่แดนกลางผมว่าแย่แดนกลางมันทำให้มันแบบไม่สามารถที่จะ
อุปกรณ์
รักษาทรงเกมไว้ได้ได้ดีอ่ะพูดง่ายๆก็ผู้เล่นก็จะเหนื่อยนะครับไม่สามารถจะแพ็กเกมตั้งแต่แกนกลางสนามได้นะครับผู้ต่อสู้สวนมาถึงแดนหลังตลอดเนี่ยนะครับมีให้เสียวตลอดเลยนะครับ
ส่งบาไปยิ้มดี
ถึงแม้จะไม่เสียประตูเนี่ยแต่ว่ามันก็ทำให้รูปเกมมันแบบมันเสียเวลาด้วยนะครับเหนื่อยด้วยนะครับ
เป็นของตัวเอง
ฉะนั้นก็ ฝากครับคิดว่าควรจะควรจะถ้าในสถานการณ์แบบนี้นะครับในช่วงนี้ที่ยังไม่ที่แต่ละแต่ละ แดนกลางและแดนหลังเนี่ยมันยังโหตัวเนี่ยสลับกันลงเปลี่ยนตัวนู้นตัวนี้วนไปวนมากันอยู่อย่างเงี้ยนะครับควรจะลดลดกองหน้าลงนะครับแล้วมาเสริมกองกลางให้มากขึ้นนะครับ แพ็กเกมให้มันแน่นอนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เล่นเอาแต้มไปเรื่อยๆได้ นัดละประตูนัดละประตูเยอะไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องอะไรมากนะครับเน้นความชัวร์เน้นความแน่นอนตอนนี้ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ลิเวอร์พูลน่าจะ น่าจะผ่านวิกฤตไปด้วยระบบนี้นะผมว่านะครับเพราะตอนนี้ดูแล้วมันเหมือนแบบว่าเหมือนมันไม่สามารถจะ
โอ้ยแข่งไปจะไตวายเอาสิครับ
ไม่สามารถจะคงรูปแบบระบบ ระบบที่คว้าแชมป์มาได้นะครับด้วยตัวผู้เล่นด้วย ที่สลับกันเจ็บอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สามารถจะจะใช้ระบบที่คว้าแชมป์มาได้ไปตลอดอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นผมมองว่าต้อง ต้องอาจจะต้องวางพื้นฐานเริ่มแต่ตั้งแต่ให้แดนกลางเนี่ยเสียบอลน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เล่นไปสักสี่สิบห้าสิบนาทีหกสิบนาทีนะถึงจะเปลี่ยนมาเป็นหน้าสามเหมือนเดิมเนี้ยเพราะว่าผู้เล่นก็จะมีความเฟรชมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วค่อยมาอัดในช่วงสามสิบ สี่สิบ สามสิบนาทีสุดท้ายเงี้ยซึ่งมันก็จะ ก็น่าจะประสบผลสำเร็จมากกว่าในช่วงหกสิบนาทีแรกก็ต้องเล่นแบบว่า อัดเน้นความชัวร์ความแน่นอนให้ไม่เสียง่าย ให้ครองบอลลูกเกมดีเล่นไม่เหนื่อยเลยนะครับ
แต่เราแต่เราแข่งไปแล้วนะยายนะ
ผมว่าเราค่อยมาอัดอัด
แต่ยังตื่นเต้นอยู่
แล้วค่อยมาอัดใน สามสิบ นาทีสุดท้ายเงี้ยหรือว่าจะเล่นอย่างนั้นไปทั้งเกมก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็
มาเลยครับคุณยายครับดูพร้อม
มันก็แบ่งเบาภาระนะครับ แล้วก็อาจจะลดลด ลดอัตราความเสี่ยงของการเจ็บมากขึ้น เพราะว่ากองกลางเนี่ยถ้ากองกลาง
นั่นน่ะลูกชายคนโต
อ๋อนั่นลูกอายุ
กองกลางที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับ ที่ต้องเล่นแบบว่า เหมือน
เต้มัน
คุมพื้นที่ในจำนวนที่พื้นที่ที่กว้างกว่าเนี่ยเพราะว่าตัวจำจำนวนก็ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่สามคนใช่ไหมครับ ก็คือเป็นแบบ เป็นไวนาดุมเป็น
ครับ สิบแน่ๆ
เตียโก้อาคันทาร่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งใครวะ
ว่างครั้งแรกนะครับ
นะ ซึ่งผมว่ามันบางทีที่เขายังไม่ได้ไม่ได้เข้าขากันมากนักในในเกมในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะแบบคนนี้ขึ้นคนนี้ลงสอดรับมันยังไม่ไม่ประสานงานกันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมคิดว่าคงต้องแพ็คแดนกลางให้แน่นกว่านี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลในในสถานการณ์ช่วงนี้นะผมว่านะครับ
สี่หนึ่งนี่ มันได้
ใครคิดยังไงก็สามารถจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ ก็คือไม่ได้ว่ากันนะครับ โอเคนะครับ
ไม่รู้ได้เท่าไหร่ มาลุ้นกันยาย
ก็ยังเชื่อมั่นในเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ คิดว่า ฤดูกาลนี้ยังไงก็ไม่น่าจะตกหนึ่งในสามครับไม่น่าจะไม่น่าไม่น่าจะตกมากกว่านั้นนะครับ คิดว่านะครับ ยังไงก็น่าจะ
ว่างจากครั้งที่สองนะครับ
น่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่ว่าแชมป์นี่ผมว่าก็ก็ยากนะ เพราะว่าดูจากสามนัดนี้เพราะว่า สามนัดนี้ก็เจอแต่ทีมที่ ท้ายตารางเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้แต้มเนี่ยนะครับ ผมว่าก็ผมว่าเรื่องแชมป์ปีนี้ ผมว่าเราพูดได้เลยว่าเราไม่น่าจะได้นะครับ
ไปที่เมืองจันทร์
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะปีแล้วก็ได้มาแล้ว ไม่ไม่ต้องได้แชมป์ดับเบิลแชมป์ก็ได้แล้ว ปีหน้าค่อยแบบรอฟานไดค์มาแล้วค่อยคว้าอีกแชมป์หนึ่งก็ได้นะครับพูดจริงครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ